สวัสดีค่ะทุกคน มาจ้า มากินกับยายนะคะทุกคน หอยนางรม อบกระเทียมนะคะทุกคน ชอบ อร่อยมากๆจ้ะพี่เพื่อนๆ ซี่โครงแกะอบนะคะทุกคน ก็อร่อยเหมือนกัน แซ่บคือกันคือเก่าค่ะพี่น้อง มาจ้ะ แต่พวกเรากินน้อย คุณจะกินชิ้นเดียวก็ราคาเดียวกันจ่ายเท่ากันนะคะทุกคน เขาคิดเป็นรายหัว แต่พวกเรากินน้อยมากๆ สั่งกินคนละหนึ่งชิ้นก็อิ่มแล้วค่ะทุกคน ก็ไม่ได้สั่งเพิ่มเลยนะคะ นกพิราบทอดจ้าพี่น้อง นี่คือ 8 คนเลยนะคะทุกคน ที่จริงคุณจะกิน 10 ตัวคนเดียวก็ได้นะคะ หอยนางรมคุณจะกิน 100 ตัวคนเดียวได้เลยจ้ะ จัดไปถ้าคุณกินได้ ซาซิมิค่ะทุกคน ก็สั่งแค่นี้ก็จานเดียวคือเก่าค่ะพี่น้อง 8 คนกินแค่นี้พี่น้อง ครอบครัวแปมกินหน่อยอีหลี แต่ที่จริงถ้าคิดว่ามันคุ้มไหมถ้าเรามากินแบบนี้ ครอบครัวแปมเป็นคนกินหน่อยค่ะพี่น้อง แค่นี้สั่งมาชุดเดียวนี่ก็กินกันกะ แค่นี้ค่ะ แปมกินเยอะกว่าเพื่อน แปมกุ้งนี่ถือว่าแปมกินผู้เดียวเบิด แล้วก็ปลาแซลมอน แปมก็กิน 3 ชิ้นพี่น้อง ถือว่าแปมกินเยอะกว่าเพื่อนเลยนะคะ เพราะว่าเสียดายค่ะเพื่อนๆ อะไรเนี่ย ตับห่านค่ะพี่น้อง ตับห่านย่าง จุยส์ในปากเลยค่ะพี่น้อง ละลายในปากในลิ้น กะสั่งกะกินคนละชิ้นค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดกินเก่งๆมาโลดค่ะพี่น้อง กิน 100 ชิ้น เป๋าฮื้อนี่ เฮาก็สั่งมาคนชามหนึ่งนี่กินกันสองคนนะคะ ยังกินไม่หมด คนละชิ้นค่ะพี่น้อง เป๋าฮื้อผู้ละโต ทุเรียนย่าง ทุเรียนย่างนี่สั่งมาแค่นี้แหละ กะซอยลูกกินค่ะพี่น้อง ดูว่าเรากินน้อยไหม พี่น้อง เราจะสั่งมา 10 จาน 20 จาน ของที่เราจะไปตักเองข้างนอกก็เยอะแยะค่ะพี่น้อง อันไหนที่เราจะสั่งให้เขาย่างมาสดๆก็เยอะแยะตามใจเลยค่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องคิดว่าพี่น้องกินเก่ง อันนี้สั่งมาบ่มีผู้ใดแตะเลยค่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใด บ่มีคนกินจนว่าตอนเขาสิเก็บนั่น เฮาก็ยังเกรงใจนะคะทุกคน เพราะว่ามันอิ่มค่ะพี่น้อง แค่กินอย่างละหนึ่งชิ้นเด้พี่น้อง ว่าพวกแปมกินหน่อยบ่ เป๋าฮื้อที่มีหอยนัก มีอะไร เป๋าฮื้อที่มีเห็ดหอมนี่ ถ้วยหนึ่งนั่น เฮาสั่งมาแปดคน สั่งมาแค่สี่ถ้วย พี่น้อง ก็ยังกินบ่เบิด กุ้งอบชีสนี่ก็มีแต่ของ มีแต่ลูกสาว ลูกสาวก็กินบ่เบิดค่ะพี่น้อง กินกุ้งบ่กินซ้ำละมั้ง ดูพี่น้อง ว่าเฮากินกันหน่อยบ่ กินกันแค่คนละชิ้นก็พากันอิ่ม บ่คือพี่น้องเฮา มันต้องแบบมากินกับพี่น้องคนไทยนะพี่น้อง สวบเลยนะค่ะ มันจั่งสิคุ้มแม่นบ่พี่น้อง กินอย่างนี้ประจำค่ะพี่น้อง ออกมากินข้างนอกก็กินคนละง่อมแง่มง่อมแง่มประมาณนี้แหละพี่น้อง กินน้อยจริงๆ บอกให้เลย กินน้อยอีหลีจ้ะ นี่ก็คืออะไร ตับห่านย่าง เอ้า <coughs> ลม อันนี้ของยายแป๋มกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะพี่น้อง เขามีให้หมดนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็มีนะคะทุกคน กินกับวาซาบิ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดพุ้นนะ มีเบิดจ้า แล้วแต่เฮา ป้านน่ะ นี่แป๋มนี่แหละกินเยอะกว่าเพื่อน สามชิ้นเลยค่ะพี่น้อง เพราะเราสั่งมาแล้วไง มันสิกินบ่เบิด <coughs> ซอยกันน่ะนะค่ะพี่น้อง ซอยกับแป๋มนี่แหละ ซอยหลายกว่าหมู่ สามชิ้น พี่น้องเอ้ย เรากินชิ้นเดียวก็ราคาเดียวกันนะคะ